ใครที่ดูมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องถึงเธอทุกคนที่ผมรัก ซึ่งเรื่องนี้จะประกอบไปด้วยกัน 2 part นะครับสำหรับเวอร์ชันอนิเมะ part ที่ 1 เรื่องนี้ได้ใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่านตัวพระเอกเป็นหลัก ออกในแนวลักษณะเล่าเรื่องในอดีตว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งผมต้องขอสารภาพตามตรงว่า ตอนที่นั่งดูแรกๆเนี่ยรู้สึกงงมากครับ จูนกับเรื่องไม่ค่อยติด ด้วยความที่บทพูดค่อนข้างยาวมาก รวมกับภาพที่ดูแข็งๆ เพราะว่าฉากต่างๆ ใช้ CG เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ตัวฉากหลังกับตัวละครดูลอยๆอยู่บ้าง รวมกับ background ที่ไม่มีเสียงดนตรีอะไรประกอบเลย ยิ่งที่ต้องมาคิดตามบทหนังว่าอะไรโผล่มาตรงนี้ยังไง พอสมาธิหลุดไปทีหนึ่งก็มึนไปใหญ่เลยครับ แต่พอนั่งดูไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกดีขึ้นครับ เข้าใจถึงตัวบทหนังที่พยายามจะสื่อออกมา ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ถ้าแยกเดี่ยวๆเลย ผมให้คะแนนอยู่ที่ 6.3 คะแนนครับ เพราะรู้สึกว่าตัวเรื่องยังขาดจิ๊กซอว์อะไรไปสักอย่างอยู่ ไม่รู้ว่าเมื่อดู part 2แล้ว จะมาช่วยเติมเต็มในจุดที่ขาดหายไปของ part 1ได้หรือไม่ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างครับ